สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ เพื่อนที่ทุกคนทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รถพ่วงสายล่องจ้า
ตอนนี้อยู่อุดรครับกำลังจะออกอุดรไปรถเป้าที่ไปใส่น้ำตาลอยู่ภูเวียงครับ อยู่ทางหลังเขานี่เป็นทางเขาบาดีเลียนเพื่อนๆบาดีเลียนเดี๋ยวพอกันเด้อ <laughs> หยุดงานเดี๋ยวพอกันครับ เนี่ยจอดอยู่นี่ละอยู่ที่เทิร์นนี่เอาอุดรมาแล้วเดี๋ยว จะไปจับไป พ่อกันน้ำทางครับอยู่ ภูเวียงเขาจับพวกหูเจ้าเขาจะได้ขึ้นบ่เป็นเที่ยวแรกของไอ้ปีนี้ของอำเภอภูเวียง เขาเอาเที่ยวแรกอยู่ไอ้
ถึง
กาฬสินธุ์ไปแล้ว มันคำพอดีเบิ้งพ่านเพื่อนเบิ้ง
ดูดูดู
ดูของของเลนของเลน เอา ใส่บนอยู่เบิ้งดูจากที่จากแถวอะไรมั่วนับดูจากจากแถวน่ะ หกแถวไปด้วย <laughs> ของไม่ ของไม่ ทางล่าง ครับตรงกลาง เนี่ยของไม่ ทางทางหลังมีวะ
มีอันหนึ่ง
ไอ้แต่ว่า
ดาวกระจาย
กำลังทำกำลังทำกำลังทำไป ดาวใจอีก ไปเพื่อได้เบิ้งกัน
แต่มันจะมืดมืด เรามืดมืด
นี่วะ สิว่าขาดบ่เนี่ยนะสัน
ไม่
เออ
จะเปลี่ยนสี
ดูตัวลูกครับอยู่ทางไทยตัวลูก
เหลืออีกสองดวงยังไม่ติด
พูดอ่ะสองดวงอีกโว้ยไปติดใส่กระดอบบันนี่ บานรถลิเกบันนี่อ้าว เอาไปถ่ายนึกบ่ออกมาดิ
ไม่ออกนานแล้ว ไม่เบรกก็ไม่ออกข้างซ้ายน่ะแล้วใช่บอดขาดแล้วคุณ
ขาดรู้ใช่ปะ ไอ้สิเบื่อไงเนี่ยนะ
นี่ก็จะมาติดอันนี้ตรงนี้อัน
ที่
ต้นสุดท้าย ใส่ตัวนี้อันหนึ่ง นี่
โอเคโอเค
เหลืออีกสองอัน
โอ้มืดพวกไปเพื่อนไปครับเดินทางต่อ อีกสิบนาทีสี่ทุ่มครับ ฮอดแล้วครับลานจอดทั้งนอก ลานจอดข้างนอกของ ภูเวียงครับ น้ำตาลภูเวียงมองรถน้ำตาล รถมาใส่น้ำตาลที่จอดอยู่นี่ละจุ่มมันอยู่นี่ละ ทั้งน้ำตาลกระสอบทั้งน้ำตาลเบ้า นี่ละมันอยู่ห้องจอดอยู่นี่ละ ไปแจ้งคิวแล้วครับว่าหัน แจ้งคิวแล้วเขาเลยว่าล่อเรียก คือเลย ไปกลางผ่ากลางพอนไว้ รถมันเลียหลายคันอยู่พุ่นว่ะพอง่ายบุญนี่ พุ่นนี่ไปแม่นบนต้นนี่มุ้ย น้ำตาลเบ้าเบิดแล้วนี่ <laughs> รวนอยู่ดอก อาสิได้นอนตอนละว่าล่อเรียกว่าท่าน ตีได้บุ ประมาณเที่ยงบ่ได้เพื่อนเขาจักสิแล้วนี่ เขาอยู่ในโรงงานนี่ เที่ยงก็คัก เราสิฮอดคิวห้องก็สิบ่ได้ขึ้นสามโมงสี่โมงสิได้ขึ้น คือเบิ่งขึ้นแล้วเลยเด้ไปเทียบเลยต้องแล่นออกไปข้างนอกไปเทียบ คันได้ก็กลับเข้ามาคุ้มผ่าแล้วเอาสิ้นตัวพี่เขาตีสิ้น มันสิว่าเขาตีเองว่าสิ้น แล้วก็คันบ่ได้เขาก็เอาเขามาเพิ่มมาเติมมาแล้วแต่ขาดก็เอาออกวนอยู่นี่น้อยอยู่ดอกสิขึ้นเป้ทีเดียว หนาน้ำตาลแล้วครับเพื่อนๆจักเสียวดอกแล่นแน่ก็สิแป๊บเดียวเท่านั้นละ ก็จะได้ หยุดแล้วนี่ได้จอดแล้ว แล้วก็แล้วอีกจักสามเที่ยวเท่านั้นละเพื่อนเป็นในบิ๊กบิ๊กสุดท้ายของปีแล้ว นี่บิ๊กสุดท้ายแล้วถ้ามามาเต็มบิ๊กเด้ ปกติอ๋อ ที่สามสิบสามเอ็ดสามเอ็ดเนาะเป็นเดือนได้สามมีเดือนสามเอ็ดกับสามเอ็ดตัดรอบนะ ปีนี้บอกถึงเด้อ ตัดก่อนหยุดงาน งานมาเต็มที่ไม่ได้ดอกเดือนนี้ เดี๋ยวมันจังได้กะ ที่พยายามอัดวิดีโอไว้หลายๆดอกเพื่อนเพื่อนคอมเมนต์มาอยู่เพื่อนทางกรุงเทพบ้าน เฮ็ดวิดีโอไว้ ปล่อยช่วงปีใหม่หยุดงานได้เด้อ หน้าว่าซั่นเออได้ครับได้ <laughs> สิพยายามสิเฮ็ดบ่มันขาดตอนละสิจังหวะพอดีละสี่สิบแปดชั่วโมง นี่จังใดกะ ถึงหยุดไปก็สิปล่อยออกมาอยู่สิเฮ็ดตุนไว้อยู่ดอกตุนไว้อยู่ก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆนะครับที่ ให้กำลังแรงใจเฮาอยู่ตลอดนี่แหละก็บอกมาจังใดก็แนะนำมาครับ ร้านบัวขาวครับ แต่เป็นเฮียตา <laughs> อ่อนก้อนมา พี่ครับมาดิเนี่ยเขาก็ตื่น ทำใจใช่พุ่มหมดน่ะ ถามว่าข้ออย่างเที่ยวบ่ละแล่มากสันบ่บ่สั่งไว้พะนั้น บ่ให้ว่าแต่ครับบ่หาสีคิวแล้วครับว่าหาสีคิวไปแล้วคนน่ะ เอา อย่ามาข้อแม่เลยข้อโลแม่เพื่อนโอ้ย เขาบ่เคยเห็นสิเพราะเขาข้อ เอาว่างได้ก่อน ได้สั่งสั่งไว้ว่าบ่ได้บ่หาบ่ให้ข้ออย่างมาดิ ยอดเดี๋ยว
ท่านบอกให้ทำมาหอดสีคิ้ว
ร้อยสี่สิบโลเด้อน่ะร้อยสี่สิบโลได้แลนมาน่ะ
ก็เป็นหยังดอกอยู่อย่างนี้
เอออย่างดีเนาะเอาเบิ้งอย่างดีเนาะมาเบิ้ง
อย่างนี้เป็นการเล่น
เอาเบิ้งอย่างดี
เออก็ดีละดีละ
เบิ้ง มึงดูเพื่อน แค่นี้เป็นหมู่บ้านนี่ อย่างดีถือว่าแต่ว่าเส้นนี้ <laughs> ก็ไม่ดอกแล้วเว้ยเหรอเว้ยเหรอเส้นนั่นแตก
อ๋อ
กูกูบ้านแตก
เขาจ่ายสดนะเขาว่ามีดอกเขาจ่ายสดเส้นนี้จ่ายสด บ้าไปย่างตลาด
อันนี้ดอกไรโอ้ยกูเราพอมาถึงดินเป็นไง พาเพื่อนมาได้ ย่างตลาด ข้างทางตลาด รถบรรทุกรถเดินทางซึ่งสมมุติเฮาเต็มเนี่ยยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเพื่อนรถบรรทุก <laughs> จอดจอดแล้วย่างกับวัดนี่ล่ะในตลาดนัดในวัดวันตลาดนัดตลาดยามมื้อเช้ามันมื้อแลงมีเบิดล่ะ นี่ ถนนใหญ่ ถ้ามาหอดยามนี่ก็ซื้อรถแวะเขามารถแวะเขามากินเขาวัด <laughs> ซื้อกับเขาอยู่ในวัด <laughs> เป็นตลาดอยู่ในซอยนี่ วัดเพิ่นก็ใจดีเนาะจัดโซนให้ชาวบ้านมาตั้งร้านค้าร้านกับเขาว มื้อเช้ายามมื้อแลงเต็มเลย มาได้ กากหมูเพิ่นว่ากากเครื่องแคบหมูหมูนี่ทอด ทอดทอดใหม่ๆท่านนะว่า พอดีเขาเป็นคนมักกินใหม่ๆนะ เอาห่อหนึ่งกับน้ำพริกหมูว่าท่าน รำตะข้องครับ เลยเขาปรับเสี้ยนพอดีครอบขึ้นมาพอดี เพื่ออยากขึ้นมอเตอร์เวย์สายใหม่มาได้เนี่ยเทศกาลมันเปิดด้วยเนี่ย ตะเวนกำลังตกดิน วิวเขื่อนลำตะคอง พี่ไทยป้อไปเบิร์ด เออรถไฟไปแล้ว ขึ้นน้ำกัน น้ำตาลพร้อมกัน เรือเรือตะพอง ว่ากำลังเปลี่ยนสี เบิ่งแสงลงกับกระทบกับน้ำ ทางรถไฟฟังนั่น นี่นะหม้อหม้อไฟใหม่ ไฟใหม่คุณอยู่อยู่นี่นะไฟ ไม่เห็นอ่ะ ไปเนี่ยอะไรมาเอา ไม่ความเกิด แต่เป็นท่านนี่ก็เป็นท่านอะไรที่ทักที่สะพาน เขาไม่นอน กำลังเขาทางลง เออ ซาแท้
ซ้ายมา
ซาแท
ซ้ายมาเลย
้ ซาคือว่าเขาซ้ายเนาะ เปลี่ยนกาแล้วครับเห็นเมื่อแล้ว
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มแล้ว อยู่ใส่แล้ว
เลี่ยงเมืองชลบุรี
ชลบุรีแหละครับ ปลายทาง
แหลมฉบัง
แหลมฉบังอ่าวไทยเขาได้เอาครับมื่อนี้เขาได้เอา น้ำตาลที่เขา นี่แหละครับ ทางเลี่ยงเมียงชลบุรี ไฟ ไปใบพาก็แล้วเอาใบพาชลบุรีครับ เติมการว่าหันน้องพี่เลยเอาต่อ ให้นอนมาท่าน หน้าได้นอนหน้าได้ลงบนขึ้น ไปครับ พอกันเลยละอ้าวคนละ ใส่แล้ว
แหลมแล้ว
อ้ายเขาสินอนก็ไปนอนเราเพื่อน เรียนเร็วโพด นั่งสิเขาแลนครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว แหลมฉบัง หาเรือแล้ว โลกมายังย่ำมาเว้นโอ้ย่ำขึ้นมาย่ำเว้นขึ้นหลายแต่บุญรถก็ได้ เขาท่าเรือย้อนเขาเช็ค กลับไปเจ้าหน้าที่ อันครับ ตายถึงว่าเรียกของ เรียกออกน่าจะออก มาอะไรเรื่อง จอด ด้านด้าน เรียกเออ
เอารถไฟมาโอ้ย รถไฟมา
อ่าค่า A A C โอเค ไปกับบ้านคนไหนข้าวก็ไอ้หลักตู้เขาเนี่ย หลักตู้เห็นไหม
ถามเพิ่นดูรถหลายบ่
อะไรวะ เดี๋ยว
เอบเอบ
รถหลายบ่ รถหลายบ่ ขึ้นดำบ่ โอเคครับขอบคุณครับ
โอ้ล้างรถจะเว้นเลยเสีย โอ้กลุ่มเพราะว่า
อาบน้ำ อาบน้ำว่ากันอาบเอาเลยเว้ยลงแล้วล่ะ ร้อนร้อนนี่เหรอเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปแล้วปะ ตั้งเรียกของเราออกไปไม่
เขาก็จอดข้างนอกนี่ไง ก็เดินเข้าไป
นี่คือไปนี่แล้ว
จอดเที่ยงกันก็ได้เปิดมา
โอ้รถหลายเลย
ก็บ่แอบจักเม็ดนี่สิจอดอ่ะ
ว่าอะไรเป็นไงวะ
จอดแล้วก็ย่างลงไปแล้วไปกลับรถรอ ไป ให้ไว
สวยแล้วครับเพื่อนๆยึดปั๊มกาดดีครับ พอดีทางงาน ถึงแม้ยังบ่ทางงานอยู่ ลงแล้วเมื่อคืนตีสอง พอดี ไปลดน้ำตาล ขึ้นดำ ไม่ได้ดึงขึ้นไว้ รอถอยเบียดก็เป็น เล็กกันเล็กกัน นี่บอลบังฝุ่นขาด พอดีมาเฮ็ดดัดแปลงมันบังฝุ่นกันอันเก่าละ <laughs> บ่ไม่เปลี่ยนดอก <laughs> จอหูไปนี่แหละ เอา จอหูไม่เอาน็อตเก่าละ <laughs> อันเก่านี่แหละ กับตัวลูก เดี๋ยว ขาดออกมาแล้วนี่ หาต้องแรงอยู่เกือบหายมึงจะเป็นสภาพได้เพื่อนมึงมึงกันเห็นมึงจะได้บ่ อ่านเพื่อนมาเบิ่งผลงานมาหันเฮ็ด เห็นน็อต นี่ละ ง่าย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 ตัวนี้จอหูไหมมันลามโพด ลงก่อนเอ๊ะ แล้วแต่อีกก็เลยเปลี่ยนหูใหม่ ต้องฝุ่นขยักมากกว่าเก่า จิมตกเสียอยู่แล้วเบิ่งทางไทยบ่งาม อ่าขึ้นแล้ว ก็ไปตัวแม่ที่เขาเฮ็ดที่แรกนั่นล่ะ อ่า ตัวแม่มันขาดเอาเฮ็ดแล้ว แต่วันสิบ่ทนแน่ล่ะหมองมันหมองน็อตจับนี่ หมองน็อตจับนี่มันสิหนาอันที่แข็งว่าล่ะ แต่ว่าเขามันบ่ได้แล้วมันขาดไปแล้วมันเหยียบ เอาเลยมาเจาะหูไหมเจาะลงมาต่ำกว่าเขาอ่อนๆในมึงนี่มึงเข้าจอน เอาพ่อซ้ำไหนซ้ำหนึ่งก็ได้แล้วพ่อ <laughs> พ่อไปได้พ่อได้ของใหม่ ก็งานเฮาก็เหลืออยู่อันนี้แหละว่าสิเฮ็ดหลายมื้อแล้วไปบริษัทก็ยากโพด นี่ มันโกบมันบ่เห็นจังหวัด เฮาสิตัดนี่เฮาสิมาแตะพี่เลยพี่ แล้วก็เอาทะเบียนแผ่นใหม่มาใส่แจ้งหายแล้วแจ้งแล้วละแจ้งชำรุดแล้ว มาใส่นี่ ให้ขึ้นมาอีกนะ ก็เปลี่ยนฝาตัวนี้แล้วว่าหันหมู่เขามาหา หมู่ให้ <laughs> ให้ฝา เออ นี่ครับรองานอยู่ครับ ของานอยู่โอ้ยว่าสิฟ้าวเรียนมาสั่นใกล้เบิดหยุดงานเท่าใดเท่าใด แห่งมา ทุกข้างไหมเพื่อน อืมนั่งว่า อย่าย่างหารถอยู่เบิดมือเป็นละ <laughs> ข้ามว่าง จบจ้อยครับเพื่อนๆ ขอบพระคุณหลายๆครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับ ที่ปฏิมปากันเนาะเดี๋ยว จบอยู่ในปั๊มนี่ละจบตอนรองานนี่ละเดี๋ยวคันได้รับงานตัวใดมาเฮากะจังเริ่มคลิป นั่นไปเลยเฮาจะไปใส่หยังยังบ่ฮู้อยู่ เดี๋ยวเฮา จังออกจากเหนียวจังเริ่มคลิปหนาไปเลยเดี๋ยวคลิปนี้กะขอลาเพื่อนๆแค่นี้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ